อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับวันอาทิตย์ ที่เอ่อเก้า มกราคมนะครับ สวัสดีปีใหม่ พี่ๆลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้พามาดูงานที่อู่นะครับ พอดีมาเช้าหน่อยครับ วันนี้ มารับรถลูกค้า นะครับพอดีลูกค้าแคปติว่าเอารถมา จอดไว้แก้ไขเรื่องอาการเสียงดังนะครับ ก็อัปเดต อัปเดตงานซ่อมรถแต่ละคันนะครับ ก็อัปเดตให้พี่ๆลูกค้าได้ดูนะครับ เอ่อแคปติว่าคันนี้นะครับ ไล่ระบบไฟนะครับแคปติว่า สี่ร้อย เบนซินสตาร์ทเงียบนะครับ ตอนนี้อยู่ระหว่างทำการ ไล่ระบบไฟอยู่นะครับ ก็ ลูกค้า ลูกค้ารอนิดนึงนะครับ งานปัญหาเรื่องระบบไฟ ส่วน ออปต้าคันนี้นะครับ ลูกค้า เปลี่ยนตาน้ำนะครับ ตาน้ำทั้งระบบเลย เปลี่ยนตาน้ำชุดท่อน้ำทั้งระบบ ครับ ท่อที่ผุๆท่อเหล็กหลังฝาสูบ ท่อเหล็ก หลังปั๊มน้ำ ท่อน้ำทั้งระบบเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ ส่วนคันนี้คูด หนึ่งจุดแปด ปี สองพันสิบเอ็ด อ่า oil cooler นะ oil น้ำมันเครื่องครับรั่ว ก็ตอนนี้รออะไรอยู่ ส่วนคันนี้ที่มารอรับเมื่อเช้านะครับ Captiva ซี หนึ่งสี่ศูนย์ ดีเซล อาการเสียงดังที่หน้าเครื่องนะครับ ก็คันนี้เดี๋ยว ดูเบื้องต้นให้ดีส่วนคันนี้ลูกค้ามาเปลี่ยนหลอดไฟนะครับ หลอด แอล อี ดี แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง อ่ามืดนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณหกโมง ยังไม่สว่างเท่าไหร่ คันนี้ รออะไหล่นะครับ ท่อไหลกลับ ท่อไหลกลับเอ่อหัวฉีดนะครับ มันมันแตกมันรั่ว นะครับ เห็นไหมครับ ที่มันท่อมันแตก ตัวนี้ท่อท่อของแท้ก็มีนะครับ ประมาณ สามพัน กว่าบาท มาทั้งชุดเลย ก็เดี๋ยววันนี้จะแก้ไขเบื้องต้นให้ลูกค้าไปก่อน ส่วน ออปต้าคันนี้เปลี่ยนชุด timing นะครับ แล้วก็แคปติว่า สี่ร้อย คันนี้เปลี่ยนลูกปืนล้อมาวิ่งดัง อันนี้เปลี่ยนชุด timing นะครับ คันข้างในตั้งแต่ก่อนปีใหม่แล้วนะครับ งานคืบหน้า มาพอสมควรนะครับ ชุดตาน้ำทองเหลืองผมเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ท่อสามทางทองเหลืองเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้อยู่ระหว่างการประกอบนะครับ เหลือประกอบชุด timing นะครับ ด้านหน้าประกอบเสร็จแล้ว ด้านหลัง ด้านหลังประกอบ เสร็จแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวรอเก็บรายละเอียด เก็บชุด timing นะครับอีกนิดหน่อย แล้วก็จะยกเครื่องขึ้นละ ก็ฝากอัปเดตข้อมูลให้ลูกค้านะครับ ก็งานที่อู่ก็จะประมาณนี้นะครับ ช่วงนี้งานอาจจะแน่นๆหน่อยนะครับ ก็ พี่ๆลูกค้ารอนิดนึงนะครับ จะพยายาม ให้ ออกได้เร็วที่สุดนะครับ สำหรับวันนี้ก็ เอาบรรยากาศเช้าๆที่อู่นะครับ วันอาทิตย์ มาให้ชมนะครับ รถโล่งๆครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่ช่างต้อมนะครับ จะนำรถเข้าซ่อมโทรนัดได้ที่ ศูนย์ แปด สอง สี่ ห้า สี่ เก้า สี่ แปด สาม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ